สวัสดีครับ ลองมาดูการใช้ TOU และการวางแผนว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม อันนี้เป็นข้อมูลจากการไฟฟ้านครหลวงในบางส่วนนะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วก็จะแบ่งเป็นช่วงเวลา on peak และ off peak เราลองมาดูกันเลยครับ อันนี้เราจะสร้างตารางขึ้นมาเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นค่าของช่วงเวลาในการใช้งาน ก็ซึ่งเครื่องวัด TOU ก็จะมีช่วงของ on peak และ off peak ก็ช่วงเวลาของ on peak ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม รวมเป็นเวลา สิบสาม ชั่วโมง ก็คือช่วงเวลากลางวันประมาณนั้นนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเก้าแปดสอง บาท ส่วน off peak ก็จะ สี่ทุ่มถึง เก้าโมงเช้าแค่ สิบเอ็ด ชั่วโมง ข้อมูลนี้ได้จากการไฟฟ้านะครับ คืออันนี้จะเปรียบเทียบเดือนมีนา สามสิบเอ็ด วันนะครับ จากปีปฏิทิน จันทร์ถึงศุกร์รวมแล้วทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ได้ค่าที่ว่า สิบสาม ยี่สิบเอ็ด วันคูณ สิบสาม ชั่วโมง ก็ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงนะครับ ส่วน off peak ก็ สองร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมง วันเสาร์ ห้า เสาร์ ก็จะเป็นช่วงเวลาของ off peak ทั้งหมดนะครับ เดือนมีนาปี หกเจ็ด นะครับ มี ห้า เสาร์นะครับ วันอาทิตย์ก็ ห้า เสาร์นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ off peak คือช่วงเวลาที่ถูก ก็จะมีวันที่มาก ก็รวมแล้วครับ on peak ก็ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมง ใน หนึ่ง เดือนนะครับ ทั้งหมดมี ยี่สิบเอ็ด วัน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมง ครับ ส่วน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงก็รวมกันเป็นช่วง อ่า อันนี้ช่วง off peak ครับ off peak ก็คือมีวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นช่วงเวลาที่เราบอกไปแล้วว่า ตั้งแต่ สี่ทุ่มถึง เก้าโมงเช้านะครับ รวมเป็นเวลาดังนี้นะครับ รวมทั้งเดือนนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง ซึ่งเท่ากับเท่าหนึ่ง รวมหน่วยนะครับ ทั้งหมดคือเอา on peak และ off peak เอามารวมกันก็คือเดือนนี้เราใช้อยู่ประมาณที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ไม่ถึงว่า หนึ่ง ชั่วโมงเราใช้ หนึ่ง หน่วยนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง หน่วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราใช้ ยี่สิบสี่ หน่วย ครับ ลองเอาค่าตัวนี้นะครับ มา search หาข้อมูลจากการไฟฟ้านครหลวงนะครับ นี่ ไปเข้าไปที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับ สามารถเข้าไปได้นะครับ เอาเลขตัวนี้ไปใส่ครับ มา มาตรง การคำนวณ การคำนวณค่าไฟฟ้านะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ของเราส่วนมากจะเป็นบ้านอยู่อาศัยประเภทหนึ่ง เราคิดประเภท หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง อันนี้ครับเป็นอัตราก้าวหน้า หนึ่งจุดสอง นะครับ คือบ้านอยู่อาศัยทั่วไปในอัตราก้าวหน้า หรืออัตราปกติ นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เราได้ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หน่วยนะครับ รวมทั้ง on peak และ off peak อันนี้ เราจะคิดแบบธรรมดาอัตราก้าวหน้าก่อน คือ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หน่วย ครับ ค่า เอฟ ที สามสิบเก้าจุดเจ็ดสอง นะครับ คำนวณค่าไฟออกมาปุ๊บนะครับ ก็ นี่ครับ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หน่วย ค่า เอฟ ที สามสิบเก้าจุดเจ็ดสอง นะครับ บวกให้เรียบร้อยครับ เป็นโปรแกรมการคิดค่าไฟของการไฟฟ้านะครับ อัตราก้าวหน้าครับ บ้านอยู่อาศัยทั่วไปคือจะคิดที่ประเภท หนึ่งจุดสอง นะครับ ครับ ก็ นี่ครับ เขาจะคิดเป็นช่วง อัตราก้าวหน้า จะเริ่มต้น หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย ครับ ก็จะมีค่า เอฟ ที บวกค่า เอฟ ที ซุป เรียบร้อยแล้วเนี่ย คือค่าไฟเราจะอยู่ สามพัน หกร้อยยี่สิบจุดเจ็ดแปด นะครับ สามพันหกร้อยยี่สิบจุดเจ็ดแปด บาทนะฮะ คราวนี้เรา ลองมาดู ถ้าเป็น TOU นะครับ ถ้าเป็น TOU นะครับ ก็ให้ติ๊กเลือกนี่ครับ บ้านอยู่อาศัยประเภท หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็คือแรงดันต่ำกว่า สิบสอง กิโลโวลต์นะครับ คือของเราใช้แค่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ บ้านอยู่อาศัยนะครับ ก็มันก็จะแบ่งเป็น on peak และ off peak นะครับ แล้วก็เอาหน่วยที่คำนวณได้เมื่อสักครู่นะครับ มาใส่นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม หน่วย ส่วน off peak สี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด หน่วยนะครับ กดคำนวณค่าไฟครับ ก็จะมี นี่ครับ เขาคำนวณให้เรียบร้อยนะครับ คือค่า เอฟ ที เท่ากันครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราธรรมดาหรืออัตรา TOU นะฮะ ค่าไฟขั้นคือเป็นโปรแกรมของการไฟฟ้านะครับ เข้าไปดูได้ เหลือเท่าไหร่นี้ สาม สาม หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ นี่ครับ ให้เลือก เอ่อต่ำกว่า สิบสอง เค วี นะครับ โปรแกรมนี้เข้าไปดูได้ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ก็ จะเป็น สามสามหกห้า นะครับ จุดหนึ่งแปด ถ้าเป็น TOU นะครับ ใช้ วันละ ยี่สิบสี่ หน่วย คือส่วนต่างจะถูกกว่า สองร้อยห้าสิบห้า บาทจุดหก นะครับ สองร้อยห้าสิบห้า บาทจุดหก อันนี้ถ้าเราใช้เยอะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ แปด จุดสี่แปด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้เรายังไม่ได้ปัดเศษนะครับ ให้ให้เราคือประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ากรณีที่เราใช้ไฟเยอะๆ มีผลแตกต่างมาก อันนี้ ใช้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง หน่วย คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราใช้ ยี่สิบสี่ หน่วยนะครับ อันนี้เราลองมาคิดเล่นๆนะครับ สมมุติว่า ในวันเสาร์ นะครับ เราใช้ ประเภท TOU นะครับ สมมุติเราใช้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย ทั้งวันนะครับ วันเสาร์นะครับ สมมุติว่าลูกหลานอยู่เปิดแอร์เปิดอะไรทั้งวัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย ก็จะต้องชำระค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดสี่สี่ บาทนะครับ ครับ และถ้าเป็นมิเตอร์ธรรมดา มันจะต่างกันเท่าไหร่ในในวันเสาร์นะครับ คือแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ไฟเราด้วยนะ บางเจ้าอาจจะไม่คุ้มนะครับนะเราลองเอา สี่เจ็ดหนึ่ง มาคิดแบบอัตราก้าวหน้าทั่วไปนะครับ เราเอาหน่วยที่เท่ากันนะครับ สมมติว่าเป็นวันเสาร์คำนวณค่าไฟครับ ปึ๊บ สองพันสองร้อยสิบสาม บาท สิบสี่ สตางค์ นะครับ ก็วันเสาร์ถูกกว่ากัน หกร้อยห้าสิบเจ็ด จุดเจ็ด บาทเลยทีเดียวทีเดียวนะครับ ถ้าวันเสาร์เราใช้นะครับ ใช้กันเต็มวันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้ว TOU นี่ก็ใช้แบบ ทั้งเสาร์และอาทิตย์นี่มันจะเป็นช่วง off peak ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยขึ้นอยู่พฤติกรรมการใช้งานของเราด้วยนะครับ อย่างเช่น ช่วงถูกเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ ช่วงแพงเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่หลังเก้าโมงเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่ม เราต้องดูพฤติกรรมการใช้ไฟด้วยนะครับ ครับผมลองเก็บไว้คิดพิจารณาครับว่าจะ เราจะใช้ประเภทไหนดีนะครับ ก็ต้องดูนะครับ ว่าควรไม่ควรใช้อย่างไรครับ แต่อย่าลืมนะครับ on peak off peak เป็นเวลาที่เราต้องบริหารจัดการให้ถูกต้องนะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ มันอาจจะ ทำให้ท่านแพงกว่าปกติก็ได้ ถ้าท่านไม่คำนึงถึงช่วงเวลา off on peak และ off peak เพราะฉะนั้น ก็ต้องวางแผนก่อนดีกว่าครับ ใช้อย่างไรถึงคุ้ม ขอบคุณครับ